เรามาคุยเรื่องเศร้าของวันนี้ดีกว่า
เรื่องอะไร
ว่า
คอหวยครับฟังให้ดีนะครับสำหรับหวยนี่เลยของย่าแย้มนะฮะ
โอ้
แม่
เสียดาย
คนนี่โดดกิน่เรียกไปตามๆกันเลย
ไม่ใช
เสียดาย
คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเอาเลขเด็ดที่น่าที่จะคน
ครับ
ครับ
คอหวยน่าจะเล่นกันนะคะถ้าเกิดได้ดูละครใช่นี่
วันเกิดแย้มเลย วันตายเลย
ตามข้อมูลนี่อยู่ในมือเลยมีวันเกิดแยมนะคะพ.ศ.
ครับ
ครับ
2469นะคะแล้วก็มีวันตาย
ครับ
23 เดือน 5 พ.ศ.
ครับ
2558 มีอายุนะคะ75 ปีนอนโรงพยาบาลห้อง 2 เตียง 11 พินัยกรรมแก้ไขใหม่วันที่
อืม
22 บ้านเลขที่ 112 วัดเลขที่ 121 แต่เลขที่ออกมาดูกัน
คือ
รางวัลที่ 1 นะคะ
เลข
3888 เอ๊ะครบเอาใหม่ไหม 388881 นี่คือรางวัลที่
โอ้โห
1 มาดูเลขท้าย 3 ตัว 876 มี 700 969 314 นะคะ แล้วก็ยังมีเลขท้าย 2 ตัว เลขที่ออก 65 นี่เป็นไง
65 เละเลยอะ
เป็นไงเฉียดบ้างนะ
เละเลยอะ
คนที่ติดตามแย้มหรือว่าป้าแย้มนี่ต่างก็เงิบกันไปตามๆกันแต่ว่าแย้มนี่จะเป็นอะไรที่แรงที่สุดในช่วงที่ผ่านมาแล้วผมต้องขอบอกเลยว่าคอลอตเตอรี่คอหวยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
อาทิตย์ที่ผ่านมารวมไปถึงทีมงานของเราเองทุกคน
ฮะ
นะครับก็พูดถึงแต่เรื่องอีแย้มกับเลขแต่เมื่อวานนี้เงิบครับ
ฮะ
นะฮะ
เงิบ
เงิบเพราะอะไรรู้ไหมเงิบไม่ใช่แค่อีแย้มอย่างเดียวนะฮะเงิบ
นี่ แต่เอาเรื่องไม่เงิบก่อนไหม
ว่า อ่ะ
คือ
มีเรื่องที่ก็คือฮากันมากเลยกับทะเบียนรถของนายกนะคะท่านประยุทธ์จันทร์โอชาทำไมรู้ไหมเป็นแบบ3ตัวเป๊ะๆเลย คือเลขทะเบียนเนี่ยเป็นทะเบียนยอหญิงคอควาย1881
นี่ไง
ซึ่งรางวัลที่1 เห็นไหมเลข
เลขท้ายไง
นี่ไงแล้วท่านชู5ด้วยเนี่ยท่านชูเลข5ด้วย
ท้ายก็คือ 881 ตรงๆ
แต่ว่า
เหมือนกับ56อ่ะเพราะว่าตัวท่านเป็นเลข6ไง โอ้ยลืม
คิดไปนู่นคิดไปนู่น
ตัวท่านเป็นเลข 6
ไม่หมายถึงท่านยืนโค้งอย่างนี้เหมือนเลข6ไงแล้วก็เอ้ย 5นะ
เดี๋ยวสายด่วนจากท่านประวิตรจะโทร
ผมล้อเล่นนะท่านนะ
ท่านประยุทธ์ท่านประยุทธ์
ท่านประยุทธ์จะโทรมานะครับ
ผมล้อเล่น โอ้โห
คุณ เล่นอะไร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 
อ่ะมีอะไรกันว่าไประวังกันไป ระวังไปนะ เป็นเรื่องคุย
ไม่แต่เมื่อวานนี้นักข่าวจำได้เลยก็สัมภาษณ์ท่านนายกเหมือนกันท่านนายกก็แซวนะครับบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยท่านนายกเนี่ยเอารถตู้ออกไม่ใช่รถคันนี้นะ เป็นรถตู้แล้วนักข่าวก็
อ๋อ แสดงว่าภาพเก่าแล้ว
ไม่ใช่ภาพเก่าปกติ S Class
ก็มีหลายคันไง
รุ่นนี้ที่ทะเบียน1881เนี่ยท่านก็นั่งประจำแต่ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยก็นั่งรถตู้มาทำงาน
ไหม
ครับ
นักข่าวก็เลยถามโอ๊ยทำไมวันนี้นั่งรถตู้แล้วรถเบนซ์คันนั้นน่ะที่ให้หวยไปถึงไหนแล้วอยู่ไหนท่านก็พูดแบบขำๆมานะบอกว่าโอ้รถมันเสียมันซ่อมอ่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้เป็นไงก็ไปถามคนรถไม่ต้องถามผม
เหมือน
เหมือนเหรอ
เดี๋ยวท่านโทรหาพี่แล้ว
ไม่ต้องถามผมแล้วเสร็จแล้วนักข่าวก็ถามต่อบอกว่าแล้วจะเอามาอีกทีเมื่อไหร่ ผมก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจจะปั่นจักรยานมาพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้เป็นมุกเลยเป็นมุกเลยสรุปว่าแจ็คพอตออกที่ทะเบียนนายก
นี่ฮะ ครับ ใช่ครับผมโอ้โห
ใช่แล
นะฮะ
้ว
ทีมงานวู้ดดี้เวิลด์เละกันหมดเลย
ราบเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพูดถึงอีแยมเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ผิดซะหมดไม่เหมือนเลขท้าย2ตัวเดี๋ยวตัวเลขขึ้นมาใหม่นะให้ทีมงานโชว์เลขหน่อยเลขท้าย
ไม่แม่นนะ
65
2ตัวคือ 65
65ไง
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
65
65
ผมจำได้ว่านี่เลยล่าสุดเนี่ยมีคนแชร์มาด้วยว่าแย้มให้ถูกนะฮะเพราะว่าพินัยกรรมเนี่ยระบุนะฮะ
ขอแย้มอ่ะ ครับ
ที่มีนาเนี่ย65ไร่ให้กับลูกอะชื่ออะไรนะผมไม่ได้ดูลูกชาย
เออชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะ
พี่บอยป่ะพี่บอยพิษณุเอ้ย
ยงยุทธ
ยงยุทธ หลาน
ให้หลานโทษนะฮะให้65ไร่เนี่ยพินัยกรรม
ครับ
จำได้เลยเดี๋ยวไปหาเพล
โอ
ง
คนก็ยัง้
แต่
ภาพ
คิดกัน
เราไม่ได้มา
ย้อนหลังได้
ได้เนอะ
บอก
นะครับตรงเลยครับเลขท้าย2ตัว65นะใครที่ซื้อ65ก็สบาย
ลอตเตอรี่เดี๋ยวนี้แพงขึ้นหรือเปล่าหรือว่า
โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าล่าสุดเนี่ย
ครับ
เมื่อเนี่ยวันที่ผ่านมาโก่งราคาขึ้นเยอะมากบางคนซื้ออะไรนะ
เล่า
200
แบบท่านเล่าแบบท่าน
200เลยเหรอ
เล่าแบบท่านเป็นไงท่าน
บางที ช่วงนี้มัน คนซื้อเยอะ
ระวังเดี๋ยวสายตรงนะสายตรง
คนซื้อเยอะ แล้วก็200อ่ะมันไม่ดีอ่ะไม่ดีก็200หรือ300 เหมือนมากเหรอ
โอเค เหมือนนี่
โทษนะครับท่านไม่มาดูข่าวทุกวันไง
ใช่เป็นแฟนคลับ
นะดูนายกพบประชาชนแล้วเราก็ ดูแล้วค่อยลอกตามคือบางคนก็ซื้อ200บางคนก็ซื้อ
ครับผม ฮะ
300ใช่ไหมแต่ล่าสุดกฎหมายออกมาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะถ้าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับใครที่ขายเกิน80 บาทเนี่ยคุณบอกได้เลยว่าคนคนนี้ผิดนะ จะจับเขาหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับจิตใจของคุณ
ก็คือไม่ให้เก็งกำไรเกินควรนะคะ
บางคนมาแล้วก็แบบน่าสงสารมากไงใช่ไหมฮะ
ครับ
บอกเลยว่าไม่มีลูกโทษทีลูกไม่เลี้ยงไม่มีบ้านจะอยู่จะมันจะตายอยู่แล้วซื้อหน่อยเถอะค่ะ200
ถูกต้องอันนี้
บาทอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณสงสารคุณก็ต้องซื้อ
แพง ไปผมว่าไม่ work ถ้า80ใบละ80เริ่มวันนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ใบละ 80มันเป็นคู่ใช่ไหม
ใบเท่าไหร่ครับ เอาเป็นคู่
40 40ก็เป็น80นี่ขนาดผมไม่เล่นผมยังรู้เลยนะเนี่ย
อ๋อ ผมเล่นหวยอย่างอื่นเหรอพี่
<laughs> ขนาดไม่เล่นนะรู้ราคาหมดเลย
แต่ตั้งแต่วันนี้นะครับคุณผู้ชมงวดหน้าโทษทีเอาจริงแล้วนะครับขายใบละ80 บาทเท่านั้น
ฮะ
เริ่มวันนี้ใครคิดจะขายเกินเขาบอกว่าโดนจับครับ คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
กดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่
เอา
กดห้ามปิด
ไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
กด
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด